โอ้ยรุ่นอัตโนมัติ
สวัสดีค่ะไป
ต้องจับหูไว้พี่น้องพอ
กินกาแฟก่อนนะคะ กาแฟหรือว่าโกโก้ก่อนนะคะ
หายห่วง
โกโก้บ่แล้วนะเอาพลังบวก
โกโก้ก็มี กาแฟก็มี
พ่อแม่น ของเจ้าแม่พลังบวกบ่
ครับผมก็พลังโบกพลังพัดคือเพิ่นว่านั่นละ
นะ ของลุงพันธุ์นี้พลังบวกนะ
เอ้าน้ำมันเบนซินไหมนี่
โอ้เจ้าก็ว่าไป คอลลาเจนบ่แม่นบ่
คือหยัง บ่โอ้นึกว่าอันนั้นสะดอกนึกว่า E20 ไม่ใช่บ่
โกโก้ก่อนนะคะ สักหนึ่งแก้ว
เออ เอาดาด้านั่งนั่นละ
เลือดมันจะได้วิ่งสะดวก
บ่
มันจะได้ขยันขยัน รัดเก้าอี้สมานุ่มแท้
รุ่นอัตโนมัติ
มันสิบ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบ่
รุ่นอัตโนมัติไม่ได้
ว่าลุงพันธุ์
จ้า
เฮานั่งนี่มันสิบ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบ่
ไป
เพราะว่าคันเฮาไปเทใส่ต้นไม้มันก็ใหญ่ได้ต้นไม้น่ะ
ใส่แล้ว
ต้นใหญ่ใบหนา
ครับผม
แต่ถ้าเรานั่งนี่มันจะ ข้างล่างมันจะใหญ่ขึ้นไหม
โยมก็สิมีหมดแล้ว
ไม่ <laughs> ถ้ามันใหญ่ขึ้นนี่สิจะตกใจได้เนาะ ว้าวมานั่งอันเก้าอี้อันนี้มันขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพะสิว่า ทั้งนุ่มด้วยนะนี่
มันคักแท้ดาดา นู่นยังเก่งกับขั้นก้นเหรอวะ
เอ้า เขาไปวัดหมดแล้วบ่
เพิ่นไปวัดไหน
โอ้ยเอาละตื่นสายเนาะหนึ่งข่าวน้ำกับพระท่าน
สุขกายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศนะครับจักหน่อยสักก้อนนะครับก่อนที่ไปทำภารกิจต่างๆจังโมงแล้วเบิ่งเวลาทำได้จะได้
เฝ้าเฝ้าเฝ้า
เบิ่งเวลาทำได้6:30โอ้ยังพอมีเวลาอยู่
ขอกินโกโก้สักหนึ่งแก้วก่อนนะคะ
ยังพอมีเวลา
ที่เลือกกันไก่เจ้าเด
หมออันนั้นเลย
โอ้ยสำนักงานเจ้ากะคักแท้เนาะ
โอ้ยผักอยู่ไหน ของง่าไม่ไผ่เลยเด้อ
อันนั้นบ่ซ่อนนะ
นี่แล้ว
อันนั้นเดสะกันไก่เดสะ กันไก่เดสะ
อยู่ไกลๆอยู่ร้านค้าหมดแล้วมา
เอ้า
ผมมาเลยกเกยมาเลยกเกยมาเลยกเกย
อย่าสุมไฟหลายมันอันนั้น มันอัน
ทานมาสิเบิร์ดบ่
มันสิหมด
อุ้ยเราก็อุ่น
น้ำมันสิแห้ง
จับดีๆนะน้องนะ อย่าให้หลุดมือนะ
ก่อนจะไปทำภารกิจส่วนตัวหรือว่าทำภารกิจ ทำงานนะคะ ก็ต้อง TP Coffee ก่อนนะคะ
ครับผม
คนไหนที่คอกาแฟก็อย่าลืมเด้อ คนไหนที่คอโกโก้ก็โกโก้ TP โกโก้นะคะ แก้วอันนี้มัน บ่สะใจมันน้อย
เอารุ่นนี้บ่จ้ะ
แม่น
โอ้
โอ้ยเจ้าอันนั้นให้คอยนะ เฮ้ให้คอยนะ
เดี๋ยวเด้อใจเย็นเด้อ
มันฮ้อน
ฮ้อนบ่ โอ้ค่อยจับนี่บ่ฮ้อนเนาะ เดี๋ยวเด้อ
อันนั้นอัน เห็นแต่ผู้สาวพุ่นแหล้วนั่งเฝ้าฟิงไฟแล้วต้มมัน ยาดีน่ะนะ ต้ม ยาดี
จับดีๆเออดี
กินแล้วมีแหง
อุ้ย เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่
เอาอีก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 
เอาอีกบ่โอ้โหมันฮ้อนได้นี่
พอ
โอ้ย
ขอยืมซ่อนเจ้าเนี่ย
ได้เลย เอาใส่อีกจังหน่อยก่อน
อันนี้ก็ธรรมชาตินะคะ
พอดีเต็มถ้วยแล้วไม่ต้องกินละข้าวเช้ามื้อนี้นะ
เอานั่นเด้เอาข้าวจีมาปั่นก็ได้
บ่โอ
ห้วยเก้ลือก็ได้ตัว
ได้การได้การหายห่วงเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมื้อนี้เฮามีปลามื้อนี้เฮามีปลาหลายมาจากของฝาก
ครับผม ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อ
ทางทีมงานขนปลามาเป็นคันรถเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกินทอดตำมะทั่ว
ครับผม <coughs> ก็อย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะครับมีโปรรับตรุษจีนด้วยนะครับพี่น้องนะครับผม นะครับมีครีม1 700นะครับเซรั่ม1 750กันแดด1450ครับกาแฟ1 300นะครับพี่น้องโกโก้1300ครับพี่น้องคอลลาเจน1ก็320ครับสบู่10ก้อนครับพี่น้องนะครับโอ้มาตรฐานเลยครับพี่น้อง จวดจ้าดเลยนะครับ590นะครับ สนใจนะครับพี่น้องก็ 0927947526นะครับโทรทันทีโทรตอนนี้เลยครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นรอรับโทรศัพท์อยู่ เป็นอะไรดาดา
หอม
ฮาน
กลมกล่อม
กลมกล่อมมีน้ำมีนวลไส้ไหม
หอมกลมกล่อม
นะครับขอบคุณเด้อนะครับ
หนาวๆแบบนี้เหมาะเลย
<coughs> ครับผมขอบคุณพี่น้องในช่องของน้องดาด้าด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะคะ
แล้วก็ทั้ง
TP Coffee TP Gogo
<coughs> ครับผม
แล้วก็มีโปรใหม่มา
ครับผม ชุดโปรใหม่โปรรับตุ๊จีนนะพี่น้อง
ว่าให้ฟังเนี่ย เออว่าให้ฟังเนี่ยข่อยยังบ่ฮู้
ครับมีครีม1นะครับก็700นะครับเซรั่ม1ก็750กันแดด1450นะครับกาแฟ1 300นะครับโกโก้1 300นะครับคอลลาเจน1320สบู่10ก้อน590นะพี่น้องเด้อ นะครับโทรปรึกษาติดต่อประสานนะครับกับทางน้องแอดมินเลยนะครับพี่น้อง 0927947526 ครับขอบคุณทางคุณพี่วันลบนะครับ <coughs> น้องดาด้าเพิ่งก็จะไปทำภารกิจนะครับอัน รดน้ำต้นไม้ซะก่อนตอนเช้านี่เนาะแต่ก็ขอเป็นโกโก้ซะก่อน
จ้า โกโก้ก่อนอบอุ่นร่างกายก่อนจะได้ไม่หนาว
นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับขอบคุณทางพี่จำนงนะครับแล้วก็พี่คุณลื่นลมสุขกายสบายดีนะครับ ครับขอบพระคุณหลายๆนะครับคุณลื่นลมครับผมคุณน้อยนะครับแล้วก็ทางคุณพี่จำนงพี่วรภาเนาะป้าจุ้ยภูเรือ โอ้เป็นอะไรเนาะทางป้าจุ้ยภูเรือมื้อนี้
สวัสดีนะคะป้าจุ้ย
อากาศอยู่ทางพุ่นเป็นอะไรเนาะ
มา FC กินโกโก้กันก่อนนะคนละแก้วนะ
ครับผม
โกโก้กันก่อนคนละแก้วค่อยไป เสื้อนี่ก็ใส่ตั้งแต่มื้อวานนี่จนฮอดมื้อนี้แหละพี่น้องใส่หามื้อพุ่นละยังเปลี่ยนเทื่อนึง
โอ้ยหอมพี่น้อง ขอบคุณทางคุณพี่จำนงนะครับคุณสมควรนะครับทางประจุยน้ำคุณคีโอธรรมวงศ์นะครับผม
อากาศมันหนาว
พี่โกล่านะครับคุณวันธนานะครับคุณยายบุกูเด้อ นะครับแล้วก็คุณสำราญนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่าน ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังใจ พี่น้อง นะครับในทุกช่องที่อยู่ที่นานะครับ ก็ต้องขอกราบคุณอย่างสูงฝากพี่น้องไปเยี่ยมไปชมให้กำลังใจช่องมนโอม Channel นะครับช่องป้าแตน Channel เด้อพี่น้องเด้อนะครับ กับรายละเอียดต่างๆในทุกคลิปทุกไลฟ์ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขกายสบายดีจงเป็นของพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ว่าจังไหนเนาะดังดา โอเคแล้วบ่
โอเคแล้ว
สุดยอดปลอดภัยหรือยัง
ใกล้จะหมดแล้ว
บ่ แซ่บแล้วบ่
ได้ปลามาปิ้งเนาะคือสิคัก
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกินแบบบ้านๆ ไม่ต้องขึ้นอย่างไรพี่น้องเอ้ย สุขกายสบายดีจงเป็นของพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเขาหลายน้ำมันสิแห้ง
ยับออกมาอีกจังหน่อยก็ได้ซะ
เออน้ำสิแห้งปะเจ้าอะไร
โอ้เอาเข้าลายก็บ่ได้เนาะอันนี้เนาะ ฟืนได้พี่น้องอย่าไปคืนน้ำอื่นนะ เอาไปซุ่มจุเข้าไปหลายไฟมันก็ไหม้เร็ว ดาด้าเพราะว่าโอ้ยไฟน้ำมันสีแห้ง โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้แก้วกาแฟแล้วนี่
เฮาดังฟืนเฮาดังฟืนกับประหยัดได้เนาะ ประหยัด แล้วก็อุ่นแล้วเราก็ได้อุ่นด้วย
แมน ครับ
เฮาก็ได้ปิ้งได้ย่างนำ
วิธี ครับผม วิธีชุมชนชาวบ้านเขาก็แบบนี้แหล้วดังฟืนดังไฟแต่เก่าบ่มีแก๊สดอก
เห็นบ่ย่างเฮาขี่รถเลาะบ้านไปน่ะเขาก็นี่แหละผิงไฟอยู่ข้างทางนี่แหละ
โอ้ยมีแห้งเลยหรือพี่น้องเอ้ย อุ่นๆหลด จั่วจ้าเลยเนาะดาด้าเนาะ อุ้ย
ปานว่ากินน้ำร้อนบ่
สมัยแต่เก่า อัน หลังคลอดบุตรเนาะ อยู่กำอยู่ไฟพี่น้องเอ้ย
โอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นก็ซุมื้อนี่ผู้เฒ่าเพิ่นก็ต้มยากินได้ต้มยาหม้อยาต้มยาหม้อ
บ่
เพิ่นก็หาสมุนไพรมาใส่แล้วก็ผิงไฟไปนำต้มน้ำร้อนซดไปนำ
อยู่กำอยู่ไฟนี่บ่ได้เอาเด้กาต้มน้ำนี่เนาะ หม้อหนึ่งบ่แล้วเนาะ
มื้อหนึ่งนึ่งข้าว
หม้อบักใหญ่แม่นบ่
กินมื้อละ
เช้าหม้อแลงหม้อบ่
เขาต้องว่าวันแรกให้กิน15หม้อถ้าจะอยู่15วัน
โอ้
15หม้อเอากินลงไปซดลงไป แล้ววันที่สองก็ลดลงมาเหลือ14
โอ
แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆแต่ว่าเฮาบ่ต้องกินแบบน้ำเต็มหม้อ
้
คือเราต้มเคี้ยวไปให้มันเหลือสักถ้วยสองถ้วยสามถ้วยก็ได้
โอ้ อันนี้เป็นข้อมูลจากไอ
เออถ้าเราอยู่ฟืนอยู่ไฟนะไม่ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยเล่าต่อไป
ไม่ใช่ว่าเราต้มน้ำเต็มหม้อแล้วจะซดเต็มหม้อนะ
โอ
อัน้นั้นมันเยอะไป
ที่
อืม คือ เราต้มยาในหม้อนั้นน่ะมันมียาเนาะมันมียาสมุนไพรหลายๆตัวแหละที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปหามาใส่นะ
เออ
เราก็ต้มเราก็นอนไปก่อนนอนรอไปก่อนกะว่าน้ำมันแห้งๆเหลือจากประมาณหนึ่งถ้วยหรือว่าสองถ้วยสามถ้วยเราค่อยลุกขึ้นมากิน
อืม
กินแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็เติมใหม่
โอ
เติมใหม่แล้วเราก็
้
นอนพักเออนอนผิงไฟนี่แหละนอนพักนอนผิงไฟ ก็ต้มไปให้มันเหลือสักถ้วยสองถ้วยสามถ้วยก็ได้แต่ว่าน้ำมันจะเข้มข้นมากนะ
ครับผม
ต้องกินให้ได้นะ
โอ
ทั้ง้ขมทั้งขื่นทั้งอะไรก็ต้องกินให้ได้
เออเปลี่ยนแนวนั้น
จ้าเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรเป็นยาดี
สมุนไพร หมายความว่ารังคลอดบุตรเนาะรังคลอดลูกอยู่กำอยู่คำอยู่ไฟ
แมนค่ะ อยู่ไฟอยู่ฟืนที่โบราณเขาจะบอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนั่นแหละคือกินหมดหม้อแล้วก็ต้องไปอาบน้ำร้อนอีกนะ
อืม อืม โอ
ไม่ใช่ว่ากินแล้วไปอาบน้ำเย็นนะ
้
กินก็กินร้อน
อันที่อาบมันคืออาบน้ำร้อนเนาะ คือหมายความว่าข้างในเราก็เป็นน้ำอุ่นน้ำร้อนน้ำต้ม
แม่นนอนก็นอน
ข้างนอกนอนก็นอน
นอนก็ นอนข้างกองไฟ
ข้างกองไฟ
นอนร้อนกินก็กินร้อนอาบก็อาบร้อน
อืม อืม
คือว่าสุกไปทั้งภายนอกภายในนั่นแหละ
อืม
คือให้ร่างกายเรามันแห้งนั่นแหละ
ตอน ดาด้า มีลูกคนแรกนี่ตอนนั้นคลอดโรงพยาบาลบ่หรือคลอดบ้านเฮา
มันคลอดอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้ตอนนั้นมีโรงพยาบาลแล้วเนาะ
มีคลอดอยู่
ไป
อนามัย
โอ้
มันมีอนามัยอยู่ดิ
ไปจากกกตูมพี่บ่หรือยังไงเนาะ
อ๋อคลอดคนแรกอยู่ที่กาฬสินธุ์
โอ้อยู่กาฬสินธุ์โอ้เป็นสาวกาฬสินธุ์บ่นี่โอ
เป็นสะใภ้กาฬสินธุ์
้ อืม
แล้วก็ขยับมาอีกก็เป็นสะใภ้ขอนแก่น
ว้ายคือลายม่องเนี่ยนะบัดนี้
ตอนนี้ก็มาเป็นสะใภ้จำปาดง
บ่
จ้ะ
โอ้
ขอบคุณนะคะทางคุณพี่อะไรนะที่ให้โกโก้มา
พี่นีครับ
ขอบคุณนะคะพี่นีนะคะ
พี่นีสุวิชาครับผมขอบคุณหลายครับ
ขอบคุณมากๆนะคะโกโก้นะคะ
ปาตัว
ขอบคุณลุงพันเด้อที่ให้กินโกโก้
มาสิไปแล้วบ่บ้านนี่นะ
ไปแล้ว
โอ้เป็นข้อมูลที่ดีนะพี่น้องเอ้ยการอยู่กรรมอยู่คำอยู่ไฟแบบโบราณบ้านเฮาเนาะสมพอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นแม่แต่เก่าตะกี้โบราณบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพภายในปานใดเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่ค่อยเป็นโรคได้เพิ่นแข็งแรง
เออ
หน้าแดงย่องๆผู้ใด
ได้เวลาสมมาประควรนะบัดนี้เฮาก็สิไปทำภารกิจต่างๆต่อไป
เพิ่นว่านาก็อยากให้หน้าแดงนะลุงพันธุ์
ฮะ
อยากให้หน้าแดงนะ
เฮ็ดจังไดซั่น
เอาเคี่ยทานออกมา
หึ เคลียร์ท่านนี่
ทานเออเคี่ยออกมาแล้วก็เอาเกลือโรยลงไป
เออ
แล้วก็เอาหน้ามาใส่ หน้ากะสีแดงย่องย่อง
โอ้มาอังไฟ
หน้าบ่เหลืองคือไก่ต้มเด้อ
ที่ โอ
แม่น้
สมพ่อเขาบอกว่า คล้ายๆกับ baby face น่ะเนาะ
ค่ะ
พี่น้องอีสานบ้านเฮาเวลานึ่งข้าวก็ส่วยข้าวพี่น้อง ส่วยข้าวนี่คือนึ่งข้าวเรียบร้อยเอาข้าวมาส่วยคือการ ให้ ข้าวมันได้แบบระบายความร้อนจากออกอากาศออกมาเนาะถ้างั้นข้าวเฮานึ่งเริ่มไปใส่ติ๊บเลยนี่เหนียวเป็นเหนียว
อืม
ติดยุๆอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมีไอน้ำอยู่ตรงนั้น
อบซาวน่าบ่
พอเฮาเอามาส่วยข้าวมันก็เป็นการ คลายความร้อนออกมาแล้วก็ข้าวมันก็จะปั้นติดนะพี่น้องนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ